สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถบ้านสภาพสวยๆในราคาคุณภาพอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ Nissan Frontier Cab สองจุดห้า ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ดีสมบูรณ์ เปลี่ยนเกียร์ไม่มีติดขัดค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบค่ะ ไว้ใจได้นะคะ ในเรื่องความเร็วแรงถึกทนค่ะ เครื่องสมบูรณ์สุดๆนะคะ ไม่มีปัญหาความร้อน ตัวถังบางเดิมไม่เคยชนหนักชนยุบหรือพลิกคว่ำจมน้ำใดๆค่ะ สีสวยงามค่ะ มีริ้วรอยเล็กน้อยตามอายุการใช้งานเท่านั้นค่ะ รถขับขี่ดีมากนะคะ คัสซีสวย ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังค่ะ รถบ้านสภาพดีมากนะคะ เจ้าของรักษาดูแลอย่างดีค่ะ รถคันนี้ขับไปแล้วกว่า สามแสน กิโลเมตรค่ะ กระจกติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะ ล้อแม็กหล่อๆนะคะ ยางสวยๆใช้งานได้อีกนานค่ะ กระบะแม็กไลเนอร์ค่ะ พร้อมแต่งบาร์เหยียบท้ายรถนะคะ ภายในสะอาดตกแต่งลายไม้สวยสมบูรณ์ค่ะ เบาะหนังสวยงามไม่มีขาดนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อค วิทยุ CD USB มีครบค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ เอกสารชุดโอนพร้อมค่ะ ภาษีถึงวันที่ สิบ มกราคม ปี หกห้า ค่ะ รถสภาพสวยมากเลยนะคะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังหารถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือบรรทุกของ คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครมีข้อสอบถามหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร สามารถโทรติดต่อพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ